เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับ นายมันม่วงนี่อัปเกรดนะ เอาหัวไปต่อทีวีตอนไหนวะเนี่ยฮะ มาฮะคุณผู้ชมแหมเหมือนคุณผู้ชมนะฮะจะติดใจไอคลิปไอ หาห้องน้ำนี่เหลือเกินนะครับผมแหมก็แค่เดินหาห้องน้ำนี่คนดูเยอะๆนะเป็นพัน นะครับผมคลิปล่าสุดเกี่ยวกับห้องน้ำนี่ 2,000 วิวก็ไปแล้วปาดโท นะฮะคนดูเยอะจริงๆนะครับผมเล่นหนี obby คนดูไม่เห็นเยอะขนาดนี้เลยนะครับมาดูมานั่งหาส้วมไอ้คนดูเยอะๆนะไม่รู้เพราะอะไรนะฮะคุณผู้ชมก็นะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราได้หยุด การหาส้วมไปใน ตอนไหนไม่รู้นะตอนที่เราเจอส้วมที่ไหนไม่รู้อะลืมแล้ว นะผมความจำสั้นมากเลยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะฮะโอเคงั้นเราจะ teleport ไปตรงไหนดีนะจ๊ะ มันจะมีตรงไหนบ้างที่เรายังไม่ได้เก็บวะ ลองไปตรง Big Toilet แล้วกันนะ นั่นไงพูดแล้วเจอเลยนะครับเอแต่ตรงนั้นเราก็ไปไม่ได้นี่หว่างง นะฮะยังไปไม่ได้อะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ที่ที่หนึ่งนะโอ้นี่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 เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่เนียนไม่เนียน ไฟฉายห้องน้ำโอเคครับผมครับแล้วนี่คืออะไร วายผีตาโบไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมห้องน้ำตาโบนะฮะคุณผู้ชม มาเดินหากันต่อดีกว่านะครับ มันมีอยู่แล้วล่ะนะในทุกๆที่นั่นไงพูดถึงก็มีเลยนะครับ แต่แปด เฮ้ย bathroom bully ว่ะ Among Us บูลลี่คนอื่น ไม่นะเจ้า impostor เจ้าชอบบูลลี่คนอื่นอย่างนั้นหรือจึ๊บโอเค ด้านบนไปดูมาแล้วนะถ้าที่จำได้ว่ามันไม่มีอะไรนะฮะ toilet ห้องน้ำกากๆไม่มีใครรักเขา โถนะเป็นกำลังใจให้นะห้องน้ำน้อย เฮ้ยนะฮะ โอเค มันจะไปเก็บเนี่ยมันจะมีอยู่ที่หนึ่งอะที่ผมเก็บไม่ได้เว้ยคือตรงนั้นอะ ไม่เก็บยังไงวะ แม่งอยู่ซะด้านบนเลย อะไรทหารสุขา ปวดขี้ไปหาทหารสุขานะฮะคุณผู้ชม เอ้ยอันนี้ก็เก็บไม่ได้นะฮะ เราไม่รู้ต้องขึ้นไปยังไงอะนะ เพราะว่าเดินเข้าไปตรงนี้ถ้าเดินเข้ามาตรงนี้มันก็จะ มาเจอแค่เนี้ย มาเข้ามาตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งเราขึ้นไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรแบบนี้ อาจจะต้องมีบันไดปีนขึ้นไปมั้ง หรือเปล่าวะ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วผู้ชม ให้เดาไหม น่าจะตรงนี้ว่ะ น่าจะขึ้นจากตึกตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นจากตรงนี้เสร็จแล้วก็ดึงดึงดึงไปตรงนั้น ซึ่งเราจะหาทางไปตรงนี้กันนะครับผู้ชม แต่ผมว่ามันน่าจะขึ้นจากตรงนี้ป่ะวะเพราะว่ามันเป็นไม้ๆอ่ะ มันจะโดดถึงหรือวะเนี่ยตรงนี้เลยนะ อย่าไม่ถึง ทำไงถึงวะ สรุปไปยังไงเนี่ยงง นะฮะ ได้ไว้ซะสูงเลยเก็บไม่ถึงนะฮะ โอ้ตรงนั้นมีแม่ เพิ่งสังเกตเห็น จึ๊บ แต่แรกมนุษย์สมาร์ทโฟนเฮ้ย เดี๋ยวนี้เขามี สมาร์ทโฟนแล้วเหรอนึกว่ามีแต่ TV Man อย่างเดียวนะฮะ แต่เราก็เก็บไม่ได้เอ้ยอย่าเข้ามาไอ้หนู อย่าเข้ามาไอ้หนุ่ม อย่าปล่อยพี่ไปดีกว่า เพราะพี่นั้นแข็งแกร่งเกินใคร นะก็จะมีอยู่ที่ที่หนึ่งอะที่ทางขึ้นแม่งประหลาดมากเลยมาอยู่ตรงไหนวะ แล้วจำได้ว่าผมจะขึ้นได้นี่แม่งนานนาน นานจริงๆโอ้ตรงนั้นมีอีกหนึ่งกูตรงนี้ด้วย ปัญหาก็มาปัญหาคือขึ้นไปอย่างไร หีบสุขานะผมสุขาอยู่หนใด สุขาอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใด ห้องสนุกกับทอง ฮะ ห้องน้ำสนุก ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะ โอเค ไปต่อดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ตรงนั้นมีนี่ใช่ไหม งั้นเราก็ต้องขึ้นไปทางนี้ งั้นแสดงว่าเราต้องขึ้นสะพานก่อนนะจ๊ะ อ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคหาทางขึ้นสะพานก่อนน่าจะเริ่มจากตรงนั้นนะ โอ้ตรงนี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 ้โอเค ถอยไปถอยไป พ่อหนุ่มทหารร้อนแรงถอยไปซะ โอเคเอ้ย ชอบเผลอนึกว่ามันเป็นอุ้ยนี่โอโท ไม่เห็น อย่าคิดว่าจะละสายตาไม่ใช่ดิคิดว่าจะพลาดสายตาแบบพี่ได้พี่นี่สายตาทองคำ นะฮะ โอเคเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีโอ้โห3 อันเลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะนี่โอเค งั้นเราจะนี่อะไรวะ Toilet Street Ohio อู้ Made in Ohio นะครับ Ohio Final Boss จึ๊บสลามห้องน้ำนะกูว่าแล้ว คิดในใจอยู่แล้วไม่ต้องเป็นสลาม เอ้ยนี่ขึ้นยังไงอะ โอ้นี่ขึ้นได้ละ แต่แรก เฮ้ย นี่มันเราเจอของประหลาดผู้ชมเราเจอห้องน้ำปกตินะฮะปกติเจอแต่อันอะไรก็ไม่รู้อันนี้เจอห้องน้ำปกติฮะผู้ชมดีใจดีใจ โอเคด้านล่างไม่มีอะไรนะลงกระโดดลงไปก็ตกโลกนะฮะ โอเคแล้วเราจะดูกันว่าเราสามารถที่จะ ไปตรงไหนได้อีกบ้างนะครับนอกจากส่วนนี้ ไอ้ตรงนั้นมันไปยังไงวะ ให้เดามันก็ต้องแบบกระโดดขึ้นตรงไม้ตรงนี้ใช่ปะ เดี๋ยวดูก่อนนะรอบๆโอเคไม่มีทางไปแสดงว่าเราต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ซึ่ง เนี่ยมันไม่ขึ้นนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัว E ให้กด F F กด F ก็มากดเก็บสิไม่ใช่กด F นะฮะคุณผู้ชมแม่ พูดเพี้ยนจนจะไม่ใช่คนไทยอยู่แล้วนะครับ จึ๊บ ไหน ไอ้ด้านบนนั้นก็ด้วยนะขึ้นไปยังไงวะ หรือว่าลองแปลงร่างเป็นแบบคนตัวสูงๆถึงจะขึ้นไปได้ไหน งั้นขอหาม็อบตัวสูงๆ อันนี้ ไม่ได้อยู่ดี เนี่ยมันสูงเกินอ่ะ เนี่ยมันก็ติดอยู่ดีอ่ะ เอาว่าแต่กูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย อะไรวะ Disco Man เหรอ มันมีอันที่ตัวสูงกว่านี้ไหม โอ้ยนี่อย่างใหญ่เลยไม่สูงเลย อันไหนไม่ได้มันสูงสูงบ้างวะไอ้นี่เปล่า เฮ้ยก็สูงอยู่นะ นี่มันติดอะ อยากขึ้นไปเอาอะให้ข้าขึ้นไปเอาเถอะ ข้าขอละ ขึ้นไปได้ ข้าได้ช่วยข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าอยากอ้าวข้าพเจ้าอยากขึ้น ตรงนั้นก็อยากแล้วกูจะขึ้นยังไง ปัดโถเอ้ย จะบ้าเหรอขึ้นอย่างไรกัน งั้นตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยผมจำได้ผมเคยขึ้นไปนะ หรือเปล่าวะจำไม่ได้ มันเชิงจำได้หรือจำไม่ได้เลยแหละคุณผู้ชม แหมความทรงจำเลอะเลือนนะฮะคุณผู้ชม เป็นงี้แหละนะฮะผมในขี้ลืมอยู่แล้วนะฮะขี้ลืมแบบขี้ลืมจริงๆอ่ะ เคยมีครั้งหนึ่งอ่ะ คุณผู้ชม ผมแม่งถือรีโมทใช่ไหมแต่ทีนี้มันตอนนั้นอ่ะรู้สึกว่าปวดฉี่ก็เลยไปเข้าห้องน้ำนะถือรีโมทนะรีโมทแล้วผมก็วางไว้บนตรงตะกร้าผ้าเว้ยเข้าห้องน้ำอ่ะไม่ถึงนาทีอ่ะเดินออกมาเดินหารีโมทว่ารีโมทไปไหนวะ จริงๆเดินหาอยู่แบบ10-20 นาทีอ่ะจนสุดท้ายมองไปเห็นอ้าวไอ้เหี้ย มันก็อยู่ในตะกร้าผ้าไม่ใช่เหรอวะแล้วกูก็เป็นคนเอาไปวางเองแล้วกูงงเองโอ้ตาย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 นะฮะ เฮ้ย พอ ระเบื่อกับความจำตัวเองเหลือเกินนะ สมองเลอะเลือนหมดละ โอเค ผมเดินมาดูนี้ตั้งหลายรอบนะมันก็ยังไม่มีอะไรนะ โอเค มันจะมีปุ่มที่ไว้เปิดประตูตรงนี้อยู่อะมีปะอะไรไง open สวัสดีครับ อ๋อปุ่ม open ด้านนอกดีกว่างั้น toilet cop ก็ได้ เผื่อขึ้นไปเอาไอ้เหลืองๆด้านบนได้นะครับ เจิบเจิบ เจิบ เจิบเจิบเจิบ อันนี้อุ้ยเดี๋ยว ทองคำ เฮ้ยเก็บสิ อย่างน้อยกูได้ก่อนไปปะ มาคุณผู้ชม เฮ้ย teleport ไปตรงไหนนะ Factory โอเค มาถึงหน้า Factory แล้วนะครับงั้นเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะจ๊ะ คือแบบไอ้ตรงที่แบบมันมีกล้องอยู่อะเดินเข้าไปหยิบไม่ได้นะเพราะอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดินเข้าไปหยิบใหม่ได้เลยนะครับ เจ็บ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  เนี่ย คือกูจะขึ้นไปเอายังไงวะกูอยากรู้เหลือเกิน เนี่ยมันไม่จะเอาชิบหายแล้วกูขึ้นไม่ได้เอ้ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย teleport ไปหาที่อื่นดีกว่าฮะคุณผู้ชมแหม เฮ้ยนะ อยากขึ้นไปเอานั้นมากเลยว่ะแต่ไม่รู้ขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นยังไง บอกฉันที ฉันไม่รู้ ว่าทำไม ขึ้นยังไง ฉันไม่รู้ ว่าทำไมงั้นเราไปเอาที่อื่นแต่ ตรงนั้นก็ได้แม่งมีแต่ที่ที่เราแบบไม่รู้ว่าจะไปยังไงเลยเว้ย ตอนนี้เหมือนผมแบบเดินเก็บครบแล้วนะหรือบางทีมันอาจจะยังไม่ครบก็ได้นะ ก็แต่ตรงนี้แหละ เนี่ยเอ้ยมันมีตัว E ให้กดเก็บอยู่ แสดงว่าเราสามารถที่จะกดเก็บได้นะครับถ้าเรามือไวนะฮะ มากดเก็บกันดีกว่า โอ้พูดไปน้ำลายก็ไหลนะ ไม่ใช่หิวนะหมายถึงแบบพูดไปเยอะแล้วแบบ เหมือนกับว่าสร้างน้ำลายนะต่อมน้ำลายเยอะนะต้องกลืนน้ำลายตลอด นะครับ ให้ตายเถอะนะพูดอะไรเนี่ยเกี่ยวกับน้ำลายแหม โอเคเราจะกดให้เร็วนะฮะกดให้เร็วกดให้เร็วกดให้เร็ว1 2ไปโอ้โหอะไรวะ อี ไอ้บ้าเอ้ยมานี่จึ๊บ ไปจึ๊บ อะเชิบ เอ้ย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 เราขึ้นได้เราขึ้นได้ เดี๋ยวก่อนดูก่อนดูก่อนดูก่อน โอเคโอเคโอเค เฮ้ยหรือว่าเราขึ้นได้วะ เฮ้ยหรือว่าเราขึ้นได้ผมว่าเราน่าจะขึ้นได้ว่ะคุณผู้ชม แหมดูจากทรงแล้วนะ เว้นแต่ว่าไอ้พวกไอ้ทหาร Skibidi จะไม่มาจัดการเรานะครับคุณผู้ชม มา Skibidi dum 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 yes yes Skibidi dum bye มานี่มา อันนี้ไม่ใช่ Skibidi toilet นะนี่มัน Skibidi แบบห้องน้ำจริงๆอ่ะแบบ Skibidi bathroom Skibidi bathroom ไม่ใช่ toilet นะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มัน bathroom แล้วมันคือห้องน้ำเลยนะ นี่ข้ามมา toilet ไว้หลอกคนอื่นนะครับ เนี่ยมันเหมือนจะขึ้นได้เลยเว้ย ผมว่าไม่ขึ้นได้นะ ขึ้นจากทางเมื่อกี้ เพราะว่าถ้าไม่ขึ้นจากทางเมื่อกี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปขึ้นตรงไหนแล้วนะครับเพราะว่า ในโบสถ์มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะนะ เอา play the toilet เฮ้ยเดี๋ยว what <gasps> oh my god เจอทางลัด F heaven เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ <gasps> เฮ้ยผู้ชม ให้ตายเถอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ คือ มาสวรรค์เหรอ ไม่น่าเชื่อ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลย อยู่ดีก็เดินมาก็เห็นนะคุณผู้ชมแหมแล้วตรงนี้มีหนึ่ง ห้องน้ำชาย IQ ธุรกิจ100อะไรของมันวะ ตืดตืด บันทึกเพื่อน โทรศัพท์แมน แล้วตรงนั้นล่ะ คืออะไร โอเคเหมือนกับว่ามีเมฆข้างๆด้วยนะ แล้วถามคำหนึ่ง กูจะกลับยังไงเนี่ย ฮะ ต้อง teleport กลับไปแหละเนาะ โอเค เรามาถึงสวรรค์แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมว่าเราจบเกมนี้แล้วฮะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะฮะ หาต่อดิแหม่จบเกมอะไรไปละ เราจะไม่ teleport กลับนะฮะเราจะฆ่าตัวตาย เโอเค เรียบร้อย แม่ เดินไปเดินมาแล้วไปเห็นเฉยเลยเว้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆนะครับ ที่นี่คือคลับ ตรงคลับต้องมีอะไรบ้าง อ๋อ เปิดประตูด้านข้างนี่ใช่ไหม เออ ใช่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  อันนี้เดินเข้าได้ปะไม่ได้ ทำเหมือนประตูแล้วนะ ทำเหมือนประตูให้เดินเข้าอ่ะ โอเค มันจะมีทางไหนอีกไหมที่เราสามารถที่จะไปทำนั่นนี่นู่นได้ อันนี้ไม่น่าเข้าได้นะครับ เอ้ยว้ายเย็ดแหมงเลย โอ้ย โห กูตกใจ ตกใจจริงนะเนี่ย แม่งอยู่ดีก็ jump scare กู เฮ้ ให้ตายเถอะ เนี่ยจะขึ้นไปตรงนี้ขึ้นยังไงวะ Badget ไม่ใช่อันนี้ Teleport Shop Predecessor และ Predecessor มันคืออะไรวะ ไม่รู้ดิ ผมว่าตรงมันต้องใช้มอฟตัวใหญ่ๆอ่ะเพื่อที่จะขึ้นไป อันนี้ได้ไหม ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่จนกูมองไม่เห็นเลยเลยอ้อ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้อะ <laughs> jump scare อะไรของมันวะ ไหน มันต้องมีอันอื่นบ้างดิแล้วนี่คืออะไรวะ อ๋อ อะไรวะ ไม่เรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ The Warp ที่เป็นคนแค่เขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าอะไรนะ โอ้ยลืมชื่อช่างแม่งเถอะนะจำไม่ได้ นะคุณผู้ชม โอเคงั้น เราจะไปส่วนไหนดี เพราะว่าตอนเนี้ยคุณผู้ชม คือเห็นนะ เห็นหมดแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ว่า คือกูจะไปเอายังไงวะ ถามจริง ฮึข้าพเจ้าจะไปหยิบยังไง มีแต่ไออันที่อยู่สูงๆ ห้ามบิน อันตรงนี้มีอะไร True Power Source อ๋อ ต้องการพลังงาน โอเค ก็จะเอาพลังงานจากไหนล่ะคุณเพ่อุ้ย นี่ส้วม อะไรอะห้องน้ำอาชญากร อุ้ย ให้ตายเถอะมาทำอะไรตรงนี้จะพ่อหนุ่ม โอเค ขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาทำไมวะ ขึ้นทำไมเนี่ย งงนะฮะ โอเค งั้นเราไปนี่ก่อน มีห้องน้ำหนึ่ง ห้องน้ำทหารชัวร์เนี่ยเครื่องบินทิ้งระเบิดนะฮะ ห้องน้ำสอง แล้วก็จะมีตรงนั้นนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะไปเอายังไง Machine Team ทีมเครื่องจักรคืออะไรวะ ตอนนี้เราต้องหาพลังงานเว้ยคุณผู้ชม แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปหาจากไหนไง โอเคเขาไม่ทำอะไรเราคนนี้ เราจะไปหาจากไหนกัน หรือว่าไอตัว X ในแผนที่วะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่เห็นตัว X อยู่จึ๊บ เรียบร้อย แต่ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็ไม่มีดึงก่อน โอ้โห มีในนี้เว้ย อะไรอะห้องน้ำสปา อันนี้คืออะไร อ๋อปิด โอเค แล้วมันจะมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วคุณผู้ชม ทำเพื่ออะไร เอ้ยติด โอเค มันมี X ตรงเนี้ย ไม่มีไว้ทำไมวะ และอย่างคือเราต้องมันต้องการพลังงานเว้ย แต่ผมไม่รู้ต้องไปหาพลังงานจากไหน โอเค เอ้ย เดี๋ยวเกือบโอ้ มีตรงนี้เองนี่ แต่ว่าเราอยากที่จะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ เพราะนั้นเราน่าจะต้องโดดขึ้นตรงนี้หรือไม่ โอเค ไม่ได้อ่ะ โอ้ยตก โอ้ตายแล้ว มานี่ นี่ไม่เป็นไรเราขึ้นใหม่ได้นะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะ เดินไปชึบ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  ชึบชึบ ชึบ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 ปึ๊บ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 เอามาเป็นจังหวะเลยนะฮะ อุ้ย ตก วันนี้ อ๋อ รู้แล้วไอ้เดินขึ้นตรงนี้ได้ เฮ้ย มันติดแล้ววะ พี่ ติดสิครับคุณพี่ งั้นเราขึ้นตรงนี้ก็ได้ จึ๊บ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  โอเค แสดงว่าเราก็ลงไปหยิบได้แล้วนะครับ ค่อยๆเดินได้ เอ้ย เอาเก็บก่อนก็ได้ อะไรอะ ห้องน้ำมินิสัตว์เลี้ยง คืออะไรวะ มา ผู้ชม เราติดอยู่ที่ตลอดกาลหรือไม่ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ตรงนั้นก็ไม่มี ตรงนี้ไม่มี เราจะ teleport ไป ที่ spawn แล้วกันนะ สำหรับที่ spawn แล้วก็เราก็เดินขึ้นสะพานไปนะครับ อุ้ยลิ้นพันว่ะ โอเค งั้นเราจะเดินไปทางนี้ โอเค เมื่อกี้พลาดไปนิดนึงนะฮะ ตกเฉยนะครับ ไอ้ทางเนี้ยคือแบบอยากหาทางขึ้นไปมากเลย แต่ไม่รู้ขึ้นยังไงนะฮะ โอเค ปีนป่าย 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 เรียบร้อยนะฮะ โอเค ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆลงนะฮะคุณผู้ชม อย่าไปรีบเฮ้ย กูจะบ้าตาย ให้ตายเถอะ หรือว่าเราต้องโดดมาแล้วเราก็กระโดดเก็บเลยวะ แบบต้องกดให้เร็ว กดให้เร็ว กดให้ไวนะฮะ ถ้าทำได้ เอาไปเลยห้องน้ำสีทอง1อัน นะครับ ส้วมทอง1อันนะครับ มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  แหม เสียงเวลาเดินนี่มันเป็นจังหวะเลยนะ โอเค เดินขึ้น จุดได้ตก อย่านะครับ จึ๊บ จึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ โอเค งั้นเราลงทางนี้ก็ได้ โอ้เก็บได้เว้ย แต่โอเค ทหารทั่วไป นะฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้มีอันนึงนี่ตรงนี้แต่ว่าเราอยากที่จะเดินไปดู ทางอื่นก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่าจ้ะ โอเคโอ้ตรงนี้มีอีกอันนึงนะครับแล้วก็ ให้เดาว่าน่าจะต้องมากระโดดเก็บอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปเก็บอันนั้นนะ ค่อยเดินนะคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีเสี่ยงก็มามีสิทธิ์ตกสูงนะ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะฮะน่าจะมีแค่2อันนั้นโอเคทางนั้น2อันนี้ก็จะเป็น2อันสุดท้ายแล้วฮะ ไม่ได้จะหนีไปไหนนะเพียงแต่ว่า เอ้ยโอ้โห ไอ้ห่ากูเดินขึ้นมาตั้งนาน ไอ้บ้าเอ้ยมานี่ จึ๊บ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  จึ๊บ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  จะโอ้ยติดโอ้ตายตายตายจึ๊บจึ๊บโอเค นี่เดินขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ แหม โอเคทางนี้ไม่มีทางนะ เพราะงั้นเราก็จะ ค่อยโอเค เอาแยะเอาแยะเอาแยะ เดี๋ยวเราต้องโดดขึ้นไปเก็บตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันอยู่สูง เฮ้ย ให้ตายเถอะนะครับ จะบ้าตายรายวันนะจึ๊บมาไป จึ๊บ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 อุ้ยติดอะไรอ่ะอุ้ยเอาเว้ยติด เดิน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 โอเค ชึบโอ้ยโอ้ยติดโอ้ย โอ้โหโอ้ยไป อุปสรรคกูเยอะเหลือเกินให้ตายเถอะนะครับชึบโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เย่ จึ๊บจึ๊บโอเค จึ๊บจึ๊บ เอ้ยเกือบว้าโอเค อุ้ยเอาแยะ อุ้ยเฮ้ย กูเริ่มเหนื่อย ให้ตายเถอะนะฮะ เราต้องเสียสละไปขนาดไหนเพื่อที่จะเอาไอ้ส้วมทองสองอันนี้ นะครับ โอเคขึ้นต่อนะฮะ จึ๊บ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  จึ๊บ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  จึ๊บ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  จึ๊บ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  จึ๊บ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  เดินขึ้นไป ชึบชึบอุ้ยติดอย่ามาติดจะรีบติดตอนนี้ นะครับ จึ๊บจึ๊บมา โอเคทางมันเล็กนะแต่เราผ่านไปได้นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆเว้ย